สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการรู้เรื่องเมืองลพบุรีค่ะ วันนี้นะคะ รายการรู้เรื่องเมืองลพบุรีประจำวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ วันนี้นิวก็พาทุกท่านนะคะ มาออกนอกสถานที่ค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์บ้านลาวเวียงนะคะ ป่าตาลนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็นั่งกันอยู่กับท่านประธานศูนย์
ใช่ค่ะ
นะคะ อยากให้ท่านแนะนำตัวเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องเกี่ยวกับ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ
ดิฉันนางอักษรเจริญเลิศค่ะเป็นประธานศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลค่ะ
ค่ะสำหรับในศูนย์นี้แห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
กิจกรรมของเราก็จะเริ่มจากวัฒนธรรมประเพณีของพื้นบ้านค่ะสืบมาจน ที่มาของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เดิมเลยจะเป็นการออกกำลังกายของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มศูนย์อนุรักษ์ขึ้นมาเพราะว่า มันเป็นการเรียนรู้ของวัฒนธรรมประเพณีนะคะ นักศึกษาหรือมหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ในอำเภอเมืองของเราหรือต่างจังหวัดเนี่ยค่ะเขาก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม
ค่ะ
ประเพณีของชาติพันธุ์ลาวเวียงของเรานะคะ ทางเทศบาลก็เลยให้ตรงนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลค่ะให้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของเรา
ค่ะแล้วกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลเนี่ยต้นกำเนิดเนี่ย คืออะไรมาเป็นมาอย่างไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าบอกว่าต้นกำเนิด อย่างที่ปู่ย่าตายายเล่ามาก็อพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์นะคะ
ค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่3นะคะก็มาตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่ตำบลป่าตาลของเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ย้ายมาจากเวียงจันทร์ประเทศลาวถูกต้องไหมคะแล้วก็มาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีแห่งนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็คือในละแวกบ้านตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงหมดเลยถูกต้องไหมคะ
กลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ ทำไม เราถึงเป็นชาติพันธุ์
ค่ะ
จริงๆแล้วสมัยปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่นึกถึงว่าทำไมเป็นชาติพันธุ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ทีนี้ว่าดั้งเดิมของเราอ่ะมาอย่างนั้นแต่ที่ว่า อนุรักษ์โดยภาษาพูดของเราใช้ภาษาพูดเป็นสื่อว่าเนี่ยของเราเป็นลาวแท้พอเราใช้ภาษาพูดเป็นการยืนยันว่าเราเป็นชาติพันธุ์ลาว
ค่ะ ค่ะอย่างเช่นพูดยกตัวอย่างสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
สวัสดีเด้อ
อ๋อก็จะแบบ
สวัสดีเด้อค่ะ
แนวเหมือนทางภาคอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสวัสดีเด้อ
อืมสวัสดีเด้อสบายดีบออาค่ะค่ะในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์เองเนี่ยมีกิจกรรมอย่างเช่นที่บอกมาเมื่อสักครู่ว่ามีการออกกำลังกาย
สบายดีบ่ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการผลิตและออกแบบผ้าย้อมแปรงอีกด้วยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อย่างที่ดิฉันได้สวมใส่
ค่ะ
ตอนนี้นะคะสวยงามแบบนี้นะคะเป็นที่มาที่ไปอย่างไรคะแล้วก็มีในเรื่องของทำไมถึงได้คิดค้นหรือว่าออกแบบผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ จะบอกว่าเราต้องยกให้ตรงนี้เป็นที่ ให้ศูนย์อนุรักษ์เราเป็นชาติพันธุ์ที่ยกระดับการทำผ้าย้อมแปรงเนี่ยเราต้องบอกว่าขอบคุณ ศูนย์การเรียนรู้นอกโรงเรียนนะเขาเอานำความรู้มาให้เราค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ว่า เราอยากให้การทำผ้าย้อมแปรงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเราก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเรานะคะ สมัยก่อนดำรงชีวิตของเขาการแต่งกายเนี่ยจะย้อมผ้าเอง
ค่ะ
แล้วก็ย้อมเองใช้ในครอบครัวของเราเราก็เลยนำเอาวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าการสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยเอาการย้อมผ้าเนี่ยมาถึงปัจจุบันนี้แต่ในยุคปัจจุบันนี้นะคะก็อยากให้เป็นสมัยใหม่หน่อยเราก็เลยมีการคิดค้นว่าจะทำยังไง ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผ้าสมัยก่อนย้อมมันจะเป็นต้มแล้วก็เอาผ้าลงไปย้อมใช่ไหมคะแต่นะมายุคปัจจุบันให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ใหม่โดยการใช้แปรงที่ย้อม
ค่ะ อืม อ๋อหมายถึงผ้าย้อมแปลงนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นแปลงแปลงนาแปลงไร่ไม่ใช่คือแปลง
ไม่ใช่ค่ะ แปรงค่ะแปรงที่เราทาสีบ้านค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอามาเน้นให้มันเป็นเอกลักษณ์เป็นลายขึ้นมาค่ะ
อืมเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำ
ใช่ค่ะ
ผ้าย้อมแปลงนะคะ
ใช่
ในส่วนของ การทำผ้าย้อมแปลงในที่นี้ค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างของจังหวัดลพบุรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ กับโครงการอันนี้ค่ะ
ยกอันดับแรกเลยนะคะก็ของเทศบาลเรานะคะ
ค่ะ
ข้าราชการท้องถิ่นของเราทุกคนก็จะใช้ผ้าย้อมแปรงของเราเป็นส่วนมากค่ะแล้วก็จังหวัดระดับจังหวัดค่ะท่านวัฒนธรรมท่านนายอำเภอท่านรองผู้ว่าอะไรเงี้ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเราพัฒนาชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏ ก็นำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะไปออกแบบ แล้วก็ให้นักศึกษาเดินแบบอย่างที่คุณใส่เนี่ยค่ะนักศึกษาราชภัฏได้ออกแบบนะคะ แล้วก็ไปเดินแบบให้ของเราก็เป็นที่รู้จักของส่วนราชการหรือในจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้ว มันเป็นผ้าอะไรคะเนี่ย
ค่ะที่เห็นนี่คืออันนี้คือผ้าดิบค่ะผ้าดิบฝ้ายเราย้อมด้วยสีธรรมชาติคือสีมะพร้าวนะคะเป็นสีนะคะที่ทำเป็นลายก็คือลายจากแปรง
ผ้า ค่ะ อืม ไป ค่ะ อื
แต่บอกว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เป็นลายเดียวกันจะเป็นหนึ่งเดียว
ม ค่ะ อ๋ออย่างเช่นสมมุติว่านิวซื้อมาเนี่ยแล้วนิวสวมใส่จะเป็นผ้าลายเดียวของโลกเลยที่เป็นผ้านี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละครั้งที่มีการย้อมแปรงเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะจะไม่เหมือนกัน
โอ้ หนึ่งเดียวในโลกนะคะใครที่
ค่ะ
ชื่นชอบในเรื่องของผ้าสีธรรมชาติแบบนี้จะต้องมาลองแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ มาลองที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะไป สู่ขั้นตอนของการย้อมแปรงนะคะว่ามีขั้นตอนในเรื่องของการย้อมแปรงอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานศูนย์ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะค่ะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะกับ ประเด็นเรื่องของผ้าย้อมแปรงในวันนี้นะคะวันนี้ก็อีกหนึ่งท่านค่ะที่เราจะมาร่วมพูดคุยในรายการนั่นก็คือเลขานุการศูนย์อนุรักษ์บ้านลาเวียงนะคะป่าตาลนะคะซึ่งวันนี้พี่สวัยของเรานะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนในการผลิตผ้าย้อมแปรงแบบนี้ที่เราได้มาแบบสวยๆอย่างนี้มีขั้นตอนและกระบวนการกรรมวิธีอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ดิฉันนางไสว เก่าราชการนะคะเลขาของศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลนะคะก็ในส่วนของขั้นตอนในการทำผ้าย้อมแปรงนะคะอันดับแรกเลยก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของผ้านะคะ
ค่ะ
เราก็เอาผ้าเนี่ยนะคะมาซักก่อนขั้นตอนแรกเนี่ยที่ต้องซักเนี่ยเพราะว่าเราเอาพวกเมือกพวกอะไรสารเคมีเนี่ยออกนะคะซักพอซักเสร็จเรียบร้อยบิดให้หมาด
ค่ะ
นะคะบิดให้หมาด หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมี ผ้ายางนะคะเนี่ยปูกับพื้นให้เรียบนะคะปูกับพื้นแล้วเอาผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยค่ะที่เราซักไว้แล้วเนี่ยหมาดๆเนี่ยก็เอามาปูมาคลี่
ค่ะ อืม เปียกไม่ได้ถูกต้องไหมคะต้องเป็นหมาดๆเท่านั้น
เปียกไม่ได้ ต้องให้หมาดเลยนะคะ
ค่ะ
เอามา ปูกับพื้นที่เราเตรียมผ้ายางไว้แล้วนะคะเสร็จแล้วก็ดึงให้ตึงพอดึงให้ตึงทั้งสี่มุมเสร็จแล้ววิธีการของเราคือว่า
ค่ะ
ต้องจับผ้าให้เป็นจีบอะค่ะ
อื
นะคะ
ม
ค่ะเป็นจีบให้เข้าไปให้เล็กๆขยับขยับขยับเข้าไปให้เป็นจีบแล้วเราก็จัดระดับผ้าเนี่ยให้ดูให้มันสวยงามนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการ ลงสี
อืม
ค่ะลงสีด้วยแปรงก็คือแปรงก็แปรงทาสีเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเข้าใจว่าผ้าย้อมแปรงเนี่ยจะเป็นแปรงนาหรือว่าอะไรไม่ใช่แปรง
ไม่ใช่ค่ะ แปรงทาสีบ้าน
แปรงทาสีบาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นงานที่ทำด้วยมือนะคะ
ค่ะ
แล้วงานที่ออกมาเนี่ยนะคะจะสวยงามลายจะสวยงามและชัดเจนอยู่ที่ความสำคัญอยู่ที่น้ำหนักมือในการลงแปรง
อืม ค่ะ
ค่ะก็พอเราจับจีบอะไรผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาแปรงนะคะจุ่มที่สีนะคะแต่ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะเราจุ่มแล้วค่อยๆแปรงนะคะแปรงไปในทิศทางเดียวกันแปรงลงไปที่ผ้าที่เราจับจีบไปแล้วนะคะให้มันแล้วก็จุ่มไปเรื่อยๆนะคะให้มันกลับไปกลับมาให้สีได้สีที่แบบเป็นที่พอใจนะคะที่พอใจพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลงน้ำยาน้ำสกัดซึ่งน้ำที่เราจะลงก็คือ
ค่ะ ค่ะ
จะมี น้ำสารส้ม
ค่ะ
ค่ะน้ำสนิม
อืม
นะคะน้ำปูนใส
ค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้เป็นตัวสำคัญในการที่มันจะมีปฏิกิริยากับ สี
สีค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นการล็อกสีผ้าถูกต้องไหมคะ
ใช่ล็อกสีผ้าใช่ค่ะมันก็จะชัดขึ้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอลงแล้วเรารีดน้ำเนี่ยที่มันเยิ้มผ้านะให้หมาดเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดด
ค่ะ ค่ะ
นะคะประมาณสัก15นาทีก็ถ้าแดดดีนะคะแดดดี15นาทีก็ ดูแห้งแล้วก็ คลี่นะคะ
ค่ะ
เอา หัวกลายขึ้นแล้วก็เอาไปตากแดด
ค่ะ
สักระยะหนึ่งนะคะพอตากแดดแล้วเนี่ยเราก็นำผ้าที่แห้งแล้วนะคะ ก่อนที่จะใช้นะถ้าเกิดว่า บางครั้งนะคะเราอยากให้สีมันอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อาจจะค้างไว้ยังไม่ซักเลยก็ได้
อ๋อค่ะ
ข้ามคืนมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะข้ามคืนมาแล้วก็เช้าแดดดีแล้วก็
ค่ะ
มาซัก
ค่ะ
นะคะซักด้วยน้ำยา ปรับผ้านุ่มค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะนะคะค่ะ
ห้ามใช้ผงซักฟอกก่อนให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไปก่อนเพราะว่าเรามีการซักมาก่อนแล้ว
ไม่ ใช่เราซักอันนั้นซักน้ำเปล่านะคะรอบแรกซักน้ำเปล่านะคะแล้วก็เอาพอซักเรียบร้อยแล้วก็ปิดมาแล้วก็ไปตากแดดนะคะพอแห้งดีแล้วก็เนี่ยค่ะเราก็จะเห็นผ้าลายของเราที่สวยงามซึ่งลายผ้าของเรานะคะจะเป็นลายริ้วแบบที่เห็นเนี่ยค่ะลายริ้ว
ถูกต้องไหมคะ ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ
เราก็เลยส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ตั้งชื่อลายของว่า ลายหวาย
อืม
สาเหตุที่เราเลือกลายหวายมันเป็นยาวๆ
ค่ะอย่างไร
เดี๋ยวเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยอะไร
ค่ะ
นะคะออกมาเป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆบางรายบางครั้งนะคะซึ่งการย้อมผ้าแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละผืนแต่ละชิ้นงานเนี่ย
ค่ะ
จะได้ไม่เหมือนกัน มีนายอำเภอซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเราแล้วแหละ
ค่ะ
ท่านได้เข้ามา ย้อม
ค่ะ
ตอนนั้นก็บอกว่า ผ้าจัดเลยนะ ผ้าเนี่ย ถ้าไป หนึ่งเดียวในโลก
ถูกต้อง
ทีแรกเรางง
ค่ะ
ค่ะพี่ก็งงเพราะว่าเรา หนึ่งเดียวในโลก ที่หนึ่งเดียวในโลกเพราะว่า ผ้าเนี่ยมันทำด้วยมือ อะไรด้วยมือเพราะฉะนั้นใคร
น้ำหนักมือไม่เท่ากัน
น้ำหนักมือไม่เท่ากันอันที่สองลายจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะเออแต่ก็โอ้ถึงบางอ้อเพราะว่ามันเป็นงาน
ค่ะ งาน handmade
เมคนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแปรงแต่ละครั้งเนี่ยทำแต่จะไม่เหมือนกันก็บอกว่าน้องจะมาซื้อบอกหนูเอาลายเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ลายเดียวในโลก
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าจำคำท่านเลยนะคะแล้วสาเหตุที่เราต้องเรียกว่าตั้งชื่อของเราให้เป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือลายหวายเนี่ยเพราะว่าหมู่บ้านเราในตำบลเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้นหวายเยอะมากเลยค่ะถึงมีเรียกป่าหวายเก่าป่าหวายทุ่ง
อืม ค่ะ
ประมาณนี้นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้นหวายเนี่ย มีอยู่เยอะเลย ไอ้ข้างหลังบ้านเนี่ย
ค่ะ
อะไร เราก็เลยใช้ชื่อว่าลายหวาย ทีนี้ที่อีกนิดนึงก็คือเรื่องของ สีเอามาจากไหน
ค่ะ หนูกำลังจะถามพอดีเลยว่าสีสวยๆแบบนี้ที่มันไม่ซ้ำกันอย่างนี้เอามาจากไหน
ใช่ สีที่เราเอามาสกัดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้หาจากไหนเลยหาจากในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลเรานี่เอง
อืม
ก็จะมีจากลูกมะเกลือบ้าง
ค่ะ
ลูกตะโกบ้าง
ค่ะ
นะคะใบสักบ้าง
อืม
ใบมะม่วงบ้างค่ะ
ค่ะ
เปลือก ต้นงิ้วบ้างนะคะเปลือกฟางบ้าง
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งหาตาม ในบ้านเลยเอามาทดลองกันว่า
ค่ะ
ใบอะไรบ้างที่มันใช้แล้วทำให้เสื้อผ้าเราออกมาสวยงาม
ค่ะ
และที่สำคัญสีเหลืองที่ใส่
ค่ะ
นะคะก็คืออันเนี้ยเราได้มาจากดอกดาวเรืองพ่อประกาศ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะเพราะมีคนมาบูชาเยอะ
ไปบูชา ใช่
ค่ะ
ซึ่งเราก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะเพราะมันทิ้งไปเปล่าๆนะคะเราก็อธิษฐานขอท่านนะคะท่านก็อนุญาตให้มาแล้วเราก็ตั้งชื่อว่าดาวเรืองสีของดาวเรืองว่าดาวเรืองพรพ่อประกาศ
ค่ะ อืมอันนี้จะเป็นดาวเรืองพรพ่อประการนะคะสวมใส่แล้วเป็นสิริมงคลแน่นอนนะคะแล้วในส่วนของตัวของนิวล่ะคะตัวนี้
พรพ่อประกาศ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้นะคะสีนี้นะคะทำจากเปลือกมะพร้าวอ่อน จากเปลือกมะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนเราเนี่ยเอาเปลือกมาสับ
ค่ะ อืม
สกัดน้ำเนี่ยสวยไหมคะ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะตัวนี้คือ
สวยงาม
ที่สุด The best <laughs> ค่ะ แล้วก็แต่ได้ข่าวมาว่าการสกัดสีเนี่ยสมมุติว่าเราทำเอาสีเสื้อเนี่ยไปย้อมกับ สีดอกดาวเรืองแล้วเรามาล็อกสีด้วยสารสกัดต่างๆอย่างเช่น สารส้มหรือว่าสนิมหรือว่าอื่นๆเนี่ยค่ะสีมันจะออกมาไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ไม่เหมือนกันค่ะใช่
ค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นดอกดาวเรืองเนี่ยควรจะไปสกัดสีจากอะไรคะ
อันนี้จะน้ำปูนใส
อ่าไปล็อกสีจากน้ำปูนใสค่ะ
น้ำปูนใสสีจะเป็น ใช่ค่ะสวยมากและสวยที่สุดคือพอน้ำปูนใสลงในปุ๊บสี
อืม
มันจะเป็นสีเหลืองเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าไปล็อกสีกับตัวอื่นล่ะคะได้ไหม
ก็ได้
ค่ะ
ก็ได้แต่บางสมมติอย่างที่น้องใส่อย่างสีใบสักอะไรพวกนี้
ค่ะ
อาจจะ สีถ้าสมมติเอาน้ำปูนใสไปลอกกับตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะสีออกมาไม่สวย
อ๋อค่ะ
ประมาณนี้ ไม่แจ่มไม่สดใส พี่ๆป้าๆนะคะทีมนะคะเราก็จะทดลองเอ้ยลองน้ำปูนใสสิลองน้ำสนิมสิอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างดาวเรืองนี่ก็เหมือนกันเราก็จะ
ค่ะ
ลองเอาน้ำปูนใสสิลองน้ำจากส้มสิแล้วก็ลองน้ำสนิมสิ
อื
ว่าสีไหนมันจะ
ม
อยู่คงทนและสีจะสวย
แสดงว่ากว่าจะได้มาเป็นเสื้อหนึ่งตัวผ้าหนึ่งชิ้นเนี่ยต้องมีการลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ
แน่นอนค่ะแน่นอนแล้วก็ในการระยะเวลาในการทำ ก็2-3 วัน ถึงจะได้ผ้าออกมาหนึ่งชิ้น
อืม หนึ่งผืนโอ้โห
ใช่ค่ะใช้เวลาพอ
นานมาก
ซึ่งมันเป็นงานที่เราทำด้วยมือ
ค่ะ
เพราะมันตั้งแต่ขั้นตอนการลงไปเก็บ หาวัสดุที่บ้านเราเลยเอามาจับเอามาสกัดต้มให้เป็นสี
ค่ะ
การต้มสีเนี่ยก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืมอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รับชมรับฟังผ่านทางเพจ
พอ
Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรวมไปถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงศูนย์การทหารปืนใหญ่นี่ถ้าหากว่าใครอยากจะซื้อไปมีช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเรามีเพจศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลแล้วก็มีเพจแม่ป้าผ้าแปลง
ค่ะ
ค่ะเฟซบุ๊กนะคะ
แม่ป้าผ้าแปลง
แม่ป้าผ้าแปลง
โอ้โหแค่ชื่อก็คือแซ่บแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้เพจทางเฟซบุ๊กออนไลน์นะ
ค่ะ
คะในส่วนหนึ่งก็คือจากการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อสำคัญวันนี้ประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องเป็น สื่อที่ให้เราได้คนได้รู้จักมากแน่นอนนะคะแล้วก็ที่อันนี้ก็คือวัฒนธรรมจังหวัดนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะแล้วก็อชนะคะหน่วยงานราชการเข้ามาส่วนใหญ่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ผู้นำนะคะทางเทศบาลตำบลป่าตาลนะคะ
เทศบาลค่ะ
สมาชิกศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะและผู้นำชุมชนก็ช่วยกันนะคะ
เป็นกระบอกเสียง
เป็นกระบอกเสียงนะคะประชาสัมพันธ์ผ้าของเรา
ค่ะ อืม
แล้วก็เวลามีกิจกรรมนะคะเราก็มีการออกร้าน ออกบูธนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์หรืองานทางวัฒนธรรมศาสตร์พระนารายณ์วัฒนธรรมเราก็ไปออกบูธกันหรือแม้กระทั่งงานของ
อืม
นะคะมวลมาถังมาของกลุ่มเครือข่ายชาติพันธุ์เราก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ออกบูธตัดทาง ค่ะ
อืมเรียกได้ว่ามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายนะคะแล้วอย่างนี้ค่ะกว่าจะได้เป็นผ้าหนึ่งผืนเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างหลายวันเลยทีเดียว จะต้องมีการสั่งจองถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะต้องมีการสมมติว่าวันเนี้ย
ก็ ค่ะ
น้อง
น้องนิวค่ะ
ชอบ เกิดจากนะคะก็ต้องแจ้งก็บอกเราว่า จะเอาสีอะไรเพราะหนึ่งเนี่ยเราต้องหาวัสดุพื้นบ้านใช่ไหมคะยกตัวอย่างน้องจะเอาสีมะพร้าว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเราก็ต้องไปหามะพร้าวเปลือกมะพร้าวอ่อน
อืม
เราต้องมาทำการสะอาดก่อนก็ใช้เวลาแบบก็ต้องบอกล่วงหน้าว่าจะเอาสีอะไรจะเอาดาวเรืองนะอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืมกว่าจะได้เป็นชุดหนึ่งชุดผ้าหนึ่งผืนนะคะก็เรียกได้ว่า ลำบากมากๆเลยนะคะในส่วนของช่องทางก็ไปแล้วขั้นตอนแล้วนะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้บ้างไหมคะ
ก็อยากจะฝากนะคะฝากที่สำคัญเลยก็คือฝากหน่วยงาน ภาครัฐภาครัฐแล้วก็ส่วนนะคะซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับ พวกเราชาวกรมชาติพันธุ์นะคะซึ่งเป็น
ค่ะ
ทีมงานหรือว่าเครือข่ายที่ทำงานด้วยจิตอาสานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานในเรื่องของวัฒนธรรมเราเป็นการอนุรักษ์สืบสานส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารพื้นบ้านในเรื่องของความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายอาชีพต่างๆนะคะเราก็ ช่วยกันรื้อฟื้นขึ้นมา ก็อยากจะฝากนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะที่ชม
ค่ะ
ฟังรายการอยู่
ค่ะ
นะรวมทั้งเป็นชมเพจของ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
งานผ้าย้อมแปรงของเราให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะก็สำหรับในส่วนของศูนย์อนุรักษ์ลาวเวียนบ้างป่าตาลนะคะก็จริงๆแล้วมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะภาษาแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงนี่เลยค่ะผ้าย้อมแปรงที่ดิฉันแล้วก็
ใช่ค่ะ
ท่านพี่ไสวนะคะได้สวมใส่อยู่ณขณะนี้นะคะถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะรับชมรายการอยู่ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่เพจ
แม่ป้าผ้าแปลง
แม่ป้าผ้า แม่ป้าผ้าแปลงนะคะแล้วก็
แล้วก็ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่า
ค่ะก็สองเพจด้วยกัน
หรือมาที่ศูนย์นี้ก็ได้นะคะ
อื
ค่ะ
มเราก็มีช่างอยู่ด้วยถูกต้องไหมคะ
มีออกค่ะช่างก็เป็นช่างชุมชนช่างชาวบ้าน
อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับ สมาชิกในชุมชนคนชุมชนได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ อืมเรียกได้ว่ามาที่นี่นะคะครบจบในที่เดียวเลยนะคะถ้าหากว่าชื่นชอบผ้าที่เป็น handmade แบบนี้นะคะก็เชิญได้ที่ศูนย์นะคะวันนี้ค่ะรายการรู้เรื่องเมืองลพบุรีนะคะต้องขอขอบคุณศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาดนะคะที่ให้เกียรติมาพูด คุยในรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ รายการรู้เรื่องเมืองลพบุรีต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งท่าน นั่นก็คือท่านสวามินี อิสระทักษ์ค่ะ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่อำนวยในเรื่องของการออกอากาศมาเป็นอย่างดีค่ะ และก็หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงศูนย์การทหารปืนใหญ่นะคะ ที่อำนวยในเรื่องของการออกอากาศค่ะ วันนี้ดิฉันอัชราพร จันทรังสีนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ สามารถเจอและรับชมรับฟังกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ